ไม่ sincere ตกเพราะรอ กรรมการถาม ไอ้กังวลไอ้ความกังวลเนี่ยมันเป็นอุปสรรค อย่างยิ่งยวด ของทุกรอบ ช่างแม่ง นี่ใช้คำว่าช่างแม่ง ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาถามก็ตอบอะ ไม่ได้ก็ไปสมัครสายอื่น ไม่ได้แอร์ก็ไปทำอย่างอื่น อย่าไปตายอย่าไปเอาตัวเองไปตาย ถ้าไม่ได้สิ่งนี้ ไม่ได้ถ้า vibe เราเป็นแบบนี้นะมันจะเป็น vibe ของการที่ไม่เท่าเทียม ไม่คุณสมบัติไม่ถึงไม่มีคุณค่าพอไม่ได้ ห้ามไป vibe นี้ เราต้องไป feel ช่างแม่ง ช่างแม่งสิ ก็เอ้าให้ทำอะไรให้ declare เอ้า declare